สวัสดีค่ะ ขนมจีนเจ๊จิ๋มนะคะ ในหม้อนี้มีอะไรบ้างคะเจ๊
มีไก่มีเลือดมีลูกชิ้น
เป็นแกงเขียวหวาน อ่า มีไก่มีเลือดมีลูกชิ้นน่ากินมากเลย แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้น้ำยากะทิจ้ะ
น้ำยากะทิอ๋อ แล้วนี้เป็น
อันนี้น้ำยาป่าจ้ะ
น้ำยาป่าจ้า อันนี้อ้อยซื้อแล้วสองชุด ชุดละเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ขนมจีนเจ๊จิ๋มเจ้าเก่า มีแกงเขียวหวานมีน้ำยากะทิน้ำยาป่า จ้าเจ๊ก็จะมีสาขาอยู่ตรง ไปรษณีย์หนองมนนะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆน่ะก็จะมีขายอยู่ที่ตลาดหนองมน นี่เป็นเตาถ่าน อ่า กินมาจนเล็ก
ค่ะ
กินมาเล็กจนโตค่ะ ขนมจีนเจ๊จิ๋มสั่งได้นะคะสั่งเป็นยกหม้อหรือว่าเหมาก็ได้ อันนี้เจ๊ก็จะเดินอยู่ อ่า ไปแล้วนะคะค่ะขายดิบขายดีมีความสุขค่ะ